สวัสดีจ้า วันนี้เราเข้ามาดูแลรั้วสวนสักนิดหนึ่งจ้า ใบเลินแบกำลังสวยงามค่ะ เรามาเปลี่ยนธงชาติไทยนะคะ เพราะว่าธงชาติอันเก่าซีดแล้ว แล้วก็ลมพัดแรงขาดค่ะ หอมเตรียมจะมาเปลี่ยนเอง คุณแรมโบ้เห็นแกก็เลยมาช่วยจ้ะ เดิมทีแกเข้ามาตัดหญ้าให้นะคะ เพราะว่าหอมบอกว่าจะมาตัดหญ้าใต้ต้นเลินแบ เพราะว่าถ้าใบเขาร่วงหล่นแล้วเขาจะสวย คือสนามหญ้าเราตัดไม่ได้ มีขุยตุ่นที่มันซ่อนอยู่เยอะ คุณแรมโบ้เอารถตัดหญ้าออกมาแล้วรถตัดหญ้าดับค่ะ <laughs> กำลังขันน็อต เขยไทย เขยไทย แกบอกว่ามองแล้วน่าสงสาร แกบอกว่า sympati Thai flag กับ sönder แกบอกว่า <laughs> สงสารที่ธงชาติไทยขาด แกบอกว่าใช้งานเยอะ วันนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดรั้วสวน เพื่อเป็นจุดรีวิวในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี้นะคะ Perfect. Tack så mycket.
Inte glömma.
แต่ <laughs> โอ้ ได้แล้ว Ta med hem. เก็บไปไว้ในบ้าน Ta med hem. Inte slänga. บอกอันนี้ไม่ทิ้ง เก็บไว้ที่บ้าน Tusen tack, älskling. โอ้ แจ่มขึ้นเลยค่ะ Ja. Tack för klippa gräs, älskling.
Ja, du ville klippa gräs.
เออ บอกว่าขอบคุณมากสำหรับการตัดหญ้าให้ โอ้โห เสริมบารมีให้สวนเราดูมีเสน่ห์ <laughs> มีความหมายมากเลย ขอบคุณสามีสุดที่รัก ขอบคุณอีกครั้งนะคะ น้องยาค่ะ คุณพยาบาลคนสวยทางโรงพยาบาลราชวิถีที่หอบหิ้วมาให้ ที่นำธงชาติมาให้ ขอบใจลูกเบียร์ลูกเพชรนะคะ ลูกชายกับลูกสะใภ้ที่ซื้อธงชาติฝากน้องยามาให้หกผืน ภูมิใจค่ะ วันนี้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนธงชาตินี่คือ หอมก็จะหลบๆถ่ายเอาเลยนะ เพราะว่าธงชาติขาดแล้วก็เก่ามาก 1 ปีพอดี ชื่นใจชื่นใจได้ภาพสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดรั้วสวนเยอะเลยค่ะวันนี้เพื่อต้อนรับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอย่างเต็มที่นะคะ ตอนนี้คือปล่อยน้ำลงบ่อปลานะคะ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวมาน้ำเขาน้อยเขาจะเย็นจัด แล้วหอมก็จะมาเอานกลงนะคะ นี่ ใช้งานเยอะ 2 วันมานี่ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ลมแรง น้องก็ <laughs> แขวนตัวเองอยู่บนโน้น เดี๋ยวปลดลงแล้วค่ะ เราถอนรากดอกฟันสิงโตออกนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราถอนแล้วมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลย ถ้าเราปล่อยเขาไว้นะคะ เขาจะงามมากในช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ แตกเม็ดแก่ไปเรื่อยๆ อันนี้แปลงผักชีเราจะทำความสะอาดเอาไว้เลยค่ะ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับแปลงผักชีไทยของเราค่ะ ปีหน้า เริ่มปลูกใหม่หญ้าก็จะไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ตัดไฟแต่ต้นลมคือ เอารากหญ้าออก เขาจะได้ไม่เจริญงอกงามมา ในปีหน้าจ้ะ เอา เสียงพี่โบ สงสัยตัดทาง ให้เจ้าขี้เหร่จ้ะ ตัดหญ้าออกจากทางให้ขี้เหร่ อ๋อป้าปาสแนน คนลา <laughs> บอกว่าพ่อใจดี เจ้าขี้เหร่ โอ้ขี้เหร่ดีใจ พ่อตัดหญ้าให้ พ่อตัดหญ้าออกจากทางให้เหรอลูกหนู ไปบ้านใบไม้สวยงามแล้ว น้ำค้างติดพุงเหรอลูกฮะ โอ้สระว่ายน้ำของเราก็เริ่มสะอาดแล้ว ไปดูพ่อหน่อยให้กำลังใจพ่อหน่อยนี่แสงอาทิตย์จ้ะคุณ วันนี้ก็มีความสุขอีกวันหนึ่งได้อยู่ครบหน้ากันพ่อ แม่ลูก <laughs> นี่ค่ะ รถตัดหญ้าอันใหญ่ เครื่องไม่ติด แกบอกต้องซ่อม ทำทางให้เจ้าขี้เหร่ เขาก็จะมองแม่อยู่ที่ครัวไทยจ้ะ เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะคะ โอ้ พ่อตัดหญ้า เปิดทางให้หนูก็ลองเดินเลยเหรอลูก ฮะ ตรงไหนอีกครับ พ่อตัดตามรอยเท้าของหนูนะครับ ตรงไหนอีกครับ อ๋อ ตรงนี้เหรอ นี่ไง นี่ไง นี่ <laughs> นี่รอยอยู่ตรงนี้ เออ เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้นะ เพราะว่าเขาได้ไปหลบอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แดนอาสเก <laughs> บอกตรงนี้ อย่า han ser som han visar เขามองเหมือนเขา <laughs> บอกว่า พ่อทางหนูอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ไก่ก็ซื้อให้กิน ทางก็ทำให้เดิน <laughs> ทาสแมวของแท้ บอกว่าไม่ต้องทำดอก พรุ่งนี้คุณต้องทำงาน แกบอกว่าได้ออกกำลังกาย ห้ามไม่ได้ค่ะแบบนี้ ก็ทำเพื่อเราเลยแหละ เพราะว่าเราจะต้องเอาขยะเปียกไปทิ้งที่หลุมปุ๋ยอินทรีย์อะค่ะ มันจะมีแสงแดดให้เราได้ทำงานในสวนอีกไม่กี่เวลานี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้ามืดแล้วเขามืดเลยนะคะ อากาศในช่วงฤดูหนาว ตอนนี้คือปล่อยน้ำใส่บ่อปลาไว้ หอมก็จะเอาไปใส่อ่างจ้ะ เอาน้ำไปใส่อ่าง ไว้ล้างไม้ล้างมือล้างพุงล้างผักนะคะ นี่ค่ะ น้องปลาก็ดูสดชื่นขึ้นนะ เพราะว่าโน่นโน่นโน่นเห็นไหมเห็นไหมโอ้ วันนี้ 14 13 องศา เดี๋ยวแม่เอาเหยื่อมาให้กินนะ มีดอกบัวด้วย นี่จ้ะ ปล่อยน้ำแล้วก็ปล่อยลงพงนะ พงหญ้า เพื่อให้น้ำไม่ขุ่นนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำไปใส่ตุ่มกัน แต่ว่าถ้าหิมะมาเราต้องเทออกนะ ไม่งั้นน้ำเขาจะกลายเป็นน้ำแข็งขยายขึ้นมาทำให้ถังแตกได้จ้ะ เออ ยังมีอะไรจะต้องทำอีกเยอะ จะเอาน้ำใส่ตุ่มไว้ก่อน เราจะตัดพุ่มไม้สวยงามนี้นะคะ ต้องตัดออกนะคะ พอหิมะตกลงมาแล้วเขาจะได้ไม่หนักไปค่ะ ตัดผมตัดผม ท่องคาถาให้มันสวยงามเรียบร้อยแล้วกัน เดี๋ยวผู้ชมจะเหนื่อยและเบื่อนะคะ ให้ดูตอนที่ เขายังยาวอยู่นี่นะ นี่จ้ะ เห็นไหมเขาจะระโยงระยางเวลาเราเก็บภาพ ใบไม้สวยงามด้านล่าง ด้านหลังนู้นก็จะไม่สวยนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เหมือนตัดผมแล้วเหลือเส้นหนึ่งนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเนรมิตเสกเอาเพียงๆให้สวยงามนะคะ มุมนี้เลย ตัดเพลินเลย ลืมดูน้ำ เดี๋ยวไปดูน้ำในอ่างด้านนอกกันค่ะ เราก็จะรีบทำงานก่อนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าตรงนี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ภาพสวยตอนที่เราปิดงานจ้ะ เดี๋ยวมีผลงานมาฝากอีกเยอะเลยจ้า โอ้ย ตกใจหมดเลย เมื่อกี้พี่โบเขาเข้ามาในเรือนกระจกมาเอาแบตเตอรี่เพื่อไปเปลี่ยนเครื่องตัดหญ้าจ้ะ ก็เลยให้แกมาย้ายให้ แกย้ายแล้วแกไม่ได้เอามาแขวนตรงนี้จ้ะ มันก็เลยพุ่งนะคะ มันต้องล็อกก๊อกอันนี้เอาไว้จ้ะ น้ำใสๆบ้านเราใช้น้ำบ่อนะคะ น้ำบ่อน้ำบาดาลจ้ะ ก็นำมาดื่มนำมารดน้ำพืชผักพวกนี้แหละพี่น้องจ้ะ ถึงได้บอกว่าพืชผักออร์แกนิก โดยใช้น้ำบาดาลแล้วก็ดินอินทรีย์จ้ะ มันไม่ได้มีสารอย่างอื่นด้วยไงคะ ดูสิพุ่มไม้ของเราตัดแต่งใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ คือถ้าหิมะตกลงมา ถ้าเขาพุ่มใหญ่อะ มันสามารถล้มและเอ็นแล้วก็ล้มได้จ้ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดให้เขาเบาลงไม่หนัก เพราะว่าเขามีขาเล็กๆเองค่ะ ไงครับหืมไงครับเจ้านาย โอ้ยเจ้านาย เจ้านายขอมากอดด้วยหาง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พุ่มใบไม้สวยงามของเราจะเห็นไหมคะ ต้นเขาก็จะสูงๆเรียวๆแบบนี้ เราต้องใช้ไม้ค้ำเพราะว่าเขาหันมาหาแสงอาทิตย์จนต้นเอียงค่ะ ตัดกิ่งตัดแขนงออกเพื่อไม่ให้เขาหนัก แล้วก็ปกคลุมมันไม่เรียบร้อยไม่สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เราก็ดึงหญ้าออก เพราะว่าเราจะได้เอาขุยตุ่นมาเพิ่ม มาวางไว้ตรงนี้เรื่อยๆนะคะ ใบหญ้าแห้งก็ควรเก็บออก เพราะว่าถ้าหิมะตกมา มันจะไม่เน่าเป็นเลนเป็นโคลนค่ะ มันจะทำความสะอาดยาก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาเราก็จะรีบทำไว้เลยค่ะ วันนี้ก็ได้อีกหนึ่งชิ้นผลงานนะคะ ขี้เหร่ครับ จะเข้าบ้านหรือยัง วันนี้ก็ตั้งใจจะมาตัดเอาสังแก่เขาออกนะคะ สังแก่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้คุณแรมโบ้ทำงาน ก็อยากจะเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนแก แล้วก็ต้นวอนเอิร์ธนะ เราจะเอาต้นเก่าต้นแก่นะออกค่ะ มันจะได้สวยงาม แล้วนี่ก็กระดาษห่อแอปเปิลปลิวมานะคะ นี่ค่ะ มาเอาออก เวลาเรารีวิวจะได้สวยๆนะคะ ก่อนหิมะจะมา อย่างน้อยก็ได้ภาพเหลืองๆจากใบไม้นะคะ ดูลูกชายค่ะ ขี้เหร่ครับ บอกคุณคุณสิลูก หนูมานั่งเฝ้าน้องปลาครับ หนูเป็นแมวที่ไม่กินปลานะครับ หนูเป็นเพื่อนกับน้องปลาทำสวนแล้วก็จะมาวนเวียนอยู่ด้วย มีความสุข คนเดียวไม่เข้านะคะ เพราะว่ามีแมวนักเลงภูเขาลูกนี้ แล้วบ้านคุณทอมมี่มีทั้งหมด 20 ตัวพี่น้อง ปล่อยตามป่าตามเขา เจ้านี่เลยกลัวฮะ เดี๋ยวต้องไปเอากิ่งตรงนั้นออก ชื่นชมแมงปอ แมงปอครับ แมงปอครับ ดอกไม้ก็ยังสวย เอ้ย ใบไม้เริ่มสวยงาม พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ใกล้จะลับต้นไม้แล้ว เห็นแมงปอ ฮะ ไปไหนลูก พ่อเรียก เสียงพ่อเรียกวิ่งจูดเลย พ่อบอกว่าจะเข้าบ้านเมื่อไหร่ แกอยากจะได้หัวแก่นตะวันไปฝากเพื่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาโตหรือยัง ไปกินเล็กพ่อม มาดูหัวแก่นตะวันให้พ่อสิ หัวแก่นตะวันพ่อ หัวโตแล้ว หัวแก่นตะวันพ่อโตแล้ว ดูสิ หัวแก่นตะวันกัน โอ้ หัวแก่นตะวันหรือว่ายูดอาดคอกปูนะคะ หอมก็ไม่คิดว่าเขาจะโตพอกินได้ละ คุณแรมโบ้บอกเออ เพื่อนอยากได้ เก็บไปให้เขาหน่อย คนที่เก็บลูกอลูเนียมาให้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวมาถอนไปพร้อมๆกัน นี่ ลองถอนดูต้นหนึ่งนะคะ อร่อยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง จะมาลองขุดดู ปลูกครั้งเดียวนะคะ เขาก็ขึ้นไปตามธรรมชาติ ถ้าเราไม่กำจัดเขา เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ กำลังหวานกรอบเลยค่ะ ประมาณเนี้ย เขาขึ้นมาแล้วก็ ต้นที่ขึ้นมานี่ตายนะ อันเนี้ยเขาตาย เราจะต้องมาตัดออก ไม่งั้นก็จะ เน่าเฉอะแฉะ เวลาหิมะตกนะคะ ทำงานสวนไม่มีวันหยุดนะคะ แยกออกนะ ดินแยกออกแสดงว่า หัวเขาดันขึ้นนะคะ ปีที่แล้วนี่แบบว่า กินไม่หวาดไม่ไหว ครอบครัวก็ไม่ค่อยชอบ เพราะว่า มันกินแล้วมันเสาะท้องนะคะ เป็นเนื้อสีชมพูนะคะ น้องออนอรไทยบอกว่า สีสวย เพราะว่า ทางเมืองไทยน้องบอกว่ามันเป็นสีขาว มันอยู่ที่พันธุ์หรืออยู่ที่อากาศหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ สรรพคุณของมันเยอะมาก ต้องลอง search เข้าไปอ่านดูนะคะ สรรพคุณของหัวแก่นตะวันค่ะ มันขึ้นเยอะไปปีที่แล้ว ให้ขึ้นตามธรรมชาติ ปีนี้มาหัวเล็กจ้ะ กินกรอบกรอบหน้าทีวีก็ได้นะคะ รสชาติก็คล้ายๆบัวหิมะจ้ะ กรอบกรอบกรุบกรุบ หอมก็ยังนึกอยากทานเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีเวลาแล้ว ขุดไปให้เพื่อนคุณแรมโบ้ก่อน เคยมีคำถามถามมาเหมือนกันนะคะ ว่าบ้านเรามีไหม มีเยอะนะคะ บ้านเรามีเยอะลอง search เข้าไปนะคะ หัวแก่นตะวัน ที่นี่เขาเรียกว่า jordarkakor ค่ะ กอใหญ่ เนี่ยเริ่มมาหัวโตละ จริงแล้วเขาจะโตกว่านี้อีกเยอะนะ รอให้เขาโตกว่านี้จริงๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหอมจะ มาพามาขุดแล้วก็ได้รีวิวการชิมให้ชมจ้ะ ตอนนี้ก็คือ เขายังไม่เต็มที่นะ หรือว่าเราดึงแล้วมันหลุดต้นเขาจะต้องแห้งกว่านี้จ้ะ เอาละ ได้กล่องหนึ่งละ ตามที่คุณแรมโบ้ต้องการค่ะ ขี้เหร่ โหโห หนูอยากจะเข้าบ้านแล้วครับ คลิปนี้ขี้เหร่กับแม่หอมขอเข้าบ้านก่อน มาดูผลงานของเราก่อนนะครับ นี่ครับ หัวแก่นตะวันหรือว่า jordarkakor คุณพ่อจะเอาไปฝากเพื่อนนะครับ ได้หนึ่งความดีแล้วครับวันนี้ สีสันสวยงามมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณแรมโบ้ ที่มาติดธงชาติไทยให้จน <laughs> ได้ทำงานเยอะเลยค่ะในสวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะ สุขใจไปพร้อมๆกันนะคะ กับการต้อนรับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่บ้านสวนสวีเดนจ้า โชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆ เดินไป